สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูเครื่องทดสอบแบตเตอรี่นะครับผม นี่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องทดสอบความจุแบตเตอรี่นะครับผม มันจะมีโหลดอิเล็กทรอนิกส์ในตัวนะครับ ตัวนี้มีโหลดอิเล็กทรอนิกส์มากถึง 20 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็สามารถปรับให้มัน test กี่แอมป์ก็ได้นะครับ จนถึง 20 แอมป์นะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ที่สามารถเอามา test ได้นะครับผม เราสามารถ test ได้ถึง 30 โวลต์นะครับผม เราจะ test แบตเตอรี่กี่โวลต์ก็ได้นะครับ จนถึง 30 โวลต์นะครับผม ก็ส่วนมากเราก็จะเอามา test พวกแบตเตอรี่ไอ้18650 แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตอะไรพวกนี้นะครับผม test เป็นเซลล์ๆไปนะครับ เราจะได้รู้ว่าแบตเตอรี่เวลาเราไปแกะมาแบบนี้เวลามันเสียเราจะอยากจะรู้ว่ามันมีกี่แอมป์เหลือกี่แอมป์นะครับ เราจะได้เปลี่ยนได้นะครับผมบางทีเรา มันเครื่องไฟฟ้าเราเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมแบตมันหมดเร็วอย่างเงี้ยนะครับผมเราอยากจะรู้ว่าแบตเตอรี่มันเหลือความจุกี่แอมป์เราก็สามารถเอาเครื่องนี้ไป test ได้นะครับผม อย่างสมมติตัวนี้นะครับผมมีสว่านไฟฟ้าตัวนี้ครับ ซื้อมาประมาณ 500-600 นะครับผม ใช้ประมาณใช้ไม่ถึงอาทิตย์ครับผมแบตมันเป็นอะไรไม่รู้ครับก็มันก็สมราคามันนะครับ มันถูกนะครับ แต่ก็ใช้ได้ดีนะครับไอ้พวกนี้ใช้ได้ดีครับผม แต่มีปัญหาก็คือพวกแบตเตอรี่ที่มันติดมาเนี่ยนะครับผม มันไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับผม ก็เลยเดี๋ยวจะมาแกะแล้ววัดดูนะครับ ว่าอะไรเป็นสาเหตุให้แบตเตอรี่ตัวเนี้ยมันหมดเร็วนะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัว test นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะลองชาร์จให้เต็มก่อนนะครับผม นี่ ตัวนี้เสียบด้านข้างนี้นะครับ ชาร์จให้เต็มก่อน นี่นะครับเพราะผมเคยชาร์จแล้ว ไม่ถึง 5 นาทีมันเต็มเลยนะครับผม มันรวดเร็วมากครับ ชาร์จ fast charge นะครับผม <laughs> ไม่ใช่ fast charge ก็คือแบตมันไม่ดีนะครับ แบตมันเสื่อมละมันแถมมากับไอ้สว่านพวกนี้นะครับนี่ครับ ซื้อมา 500-600 ครับ ยังไม่ถึงอาทิตย์ก็แบตก็ไม่มีไฟแล้วครับ มันเสื่อมแล้วครับผมไอ้ตัวนี้ที่ผมใช้ตัวนี้มาโอ้ผมใช้มาเป็นปีแล้วนะครับผม แบตยังดีอยู่เลยนะครับผม แต่ตัวนี้ซื้อมา1,000 กว่าบาทนะครับ แบตตอนนี้แบตยังดีกว่าไอ้ตัวนี้ที่ซื้อมาได้1 อาทิตย์นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชาร์จตัวนี้ให้เต็มนะครับผม แล้วก็เราก็มาแกะแล้วก็มาวัดความจุมันนะครับผม ว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้มันหมดเร็วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องนี้ทดสอบนะครับ เดี๋ยวรอเต็มเดี๋ยวเรามาวัดกันดูนะครับผม ผ่านไป 5 นาทีครับผมแบตเต็มแล้วนะครับผมโอ้ fast charge ครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับผมเดี๋ยวมาวัดความจุของแต่ละก้อนดูครับมันเหลือกันกี่แอมป์นะครับมันทำไมมันหมดเร็วอย่างนี้นะครับผม เราก็มาถอดกันนะครับผมแกะกัน มันใช้หกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยม4ตัว หกเหลี่ยม4ตัว นี่ใหญ่ไป โอเคครับตัวนี้ได้ มันแถมมา2ก้อนนะครับผมอาการเหมือนกันเลยครับเหมือนเป๊ะเลยครับใช้ไม่ถึง5นาทีหมด เดี๋ยวมาดูสาเหตุกันนะครับทำไมมันถึงหมดนะครับผม เป็นเพราะอะไรนะครับผม นี่นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน5ก้อนนะครับผม5ก้อน นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดโวลต์กันก่อนนะครับผมเราลองมาวัดโวลต์ดู นี่นะครับมาวัดโวลต์กันดูนะครับผม ก้อนแรกนะครับ 4.1 โอเคครับ 3.8 นั่นว่าละ 2.99 2.98 โอ้โห โวลต์มัน drop ลงเรื่อยๆนะครับ 3.73 นั่น 4.14 โอเคครับผมเนี่ยเราพอรู้สาเหตุแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ ก้อนที่คิดว่าดีก็คือก้อนแรกกับก้อนสุดท้ายนะครับผม ส่วน3ก้อนตรงกลางนี้ โวลต์มัน drop ลงมานะครับแสดงว่าแบตเตอรี่ไม่ balance กันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเช็คนะครับผมไอ้ก้อนที่ว่ามันดีๆ2ก้อนแรกนะครับ1ก้อนกับก้อนสุดท้ายนะครับ ว่ามันเหลือกี่แอมป์นะครับผม มาวัดกันดูนะครับ เรามาทดสอบความจุกันเลยนะครับนี่นะครับเอาเครื่องมาตั้งนะครับผมก็ทำการเสียบปลั๊ก ให้เครื่องทำงานนะครับนี่นะครับผม นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกโวลต์ที่เราเอามาทดสอบนะครับผม ตัวนี้ก็จะบอกแอมป์ใช้นะครับ ที่เอามา test แอมป์กันนะครับผม ตัวนี้จะบอก ปริมาณแอมป์ที่เครื่องนี้มันทดสอบได้นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไอ้ที่ว่าก้อนที่มันดีๆก็จะก้อนแรกกับก้อนสุดท้ายนะครับผมเอานะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเคล็ดลับของผมนะครับ ก็คือ หาแม่เหล็กมานะครับผมมาติดที่ปลายนะครับ เวลาเราทดสอบเราก็สบายครับ มันไม่มีที่คีบอย่างสมมติบางก้อนมันไม่มีที่คีบนะครับผมแต่ตัวนี้มันอาร์คบัตรกีมาแล้วมันก็มีที่คีบนะครับผม ไม่เป็นไรครับอ่ะทดสอบกันเลยอันตัวนี้ดูดีๆนะครับ ตัวนี้เป็นลบนะครับผมนี่นะครับ แปะอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นบวกนะครับผมนี่ แล้วก็เปิดเครื่องข้างหลังนะครับผมเปิดสวิตช์ข้างหลังเปิดปุ๊บไฟก็จะออกแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกโวลต์ของ เซลล์แบตที่เราเอามาต่อนะครับอย่างนี้ 1.4.1 นะครับ เมื่อกี้เราวัดได้ 4.1 นะครับ ตัวนี้ก็ on นะครับผม on เปิด ปุ๊บ มันจะสตาร์ท ที่ 0.3 แอมป์นะครับผมนี่นะครับ มันจะสตาร์ทที่ 0.3 แอมป์แล้วถ้าเราจะปรับแอมป์ก็ปรับตรงนี้นะครับนี่หมุนปรับแล้วเราจะ test 4 แอมป์ test 0.5 แอมป์อย่างนี้นะครับ หรือว่าจะ test สัก 1 แอมป์อย่างนี้นะครับผมนี่ test 1 แอมป์ แบบนี้นะครับ เราก็รอให้มัน test ไปเรื่อยๆนะครับผม เครื่องมันจะตัดอัตโนมัตินะครับผมว่าแล้วมันก็จะบอกเราว่าไอ้ก้อนเนี้ยที่ทดสอบกันเนี่ย มันเหลือกี่แอมป์นะครับผมนี่นะครับก้อนเนี้ยมันเหลือกี่แอมป์ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเครื่องไปนะครับผม เดี๋ยววัดเสร็จเดี๋ยวผมมาบอกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เครื่องหยุดแล้วนะครับผมมาดูกันนะครับว่ามันทดสอบความจุได้กี่แอมป์นะครับผม นี่นะครับ ปรับแสงนิดนึงจะได้เห็นนะครับ โอ้ มีแค่1แอมป์นะครับผม 1,042 มิลลิแอมป์นะครับ เห็นไหมครับ มีแค่1แอมป์ ไอเราวัดก้อนที่มันเต็มนะครับผมก้อนที่มันดีแล้วก็มันเต็มนะครับ มีแค่1แอมป์นะครับผม มีแค่1แอมป์ มาดูมันบอกว่าไงครับ มันบอกว่า2แอมป์ แสดงว่ามัน ไม่จริงครับผม มันหลอกลวงครับผม1แอมป์ครับ1แอมป์ก็ก้อนไม่กี่บาทนะครับผม ก็ก้อนก็ประมาณ 30-40 นะครับผม1แอมป์ก้อนใหม่ๆเลยนะครับ แค่1แอมป์ไม่พอครับผม ไม่พอใช้งานใช้แป๊บเดียวก็หมดครับผมก็นี่ขนาดก้อนเต็มนะครับผม ถ้าไอ้ก้อนไม่เต็มจะขนาดไหนครับผม เดี๋ยวจะลองวัดก้อนไม่เต็มให้ดูนะครับผมว่ามันมีกี่แอมป์นะครับผม ก็ย้ายกันเลยนะครับก้อนถัดไปแล้วครับ นี่นะครับผมกลับด้านกันนะครับ บวกอยู่ทางนี้ ปึ๊บมันบอกแค่ 3.8 โวลต์แค่นั้นเองครับ ไอ้ก้อนที่มัน โวลต์มันไม่ถึงนะครับผมเรามาวัดกันดูนะครับผม นี่นะครับตอนนี้ก็ ทดสอบกันที่ 0.3 แอมป์นะครับผม ดูว่ามันจะตัดสักกี่แอมป์นะครับผมไอ้ก้อนที่มันไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมมาดูกันนะครับว่าไอ้ก้อนนี้มันจะเหลือกี่แอมป์นะครับผม 494 มิลลิแอมป์ครับ มีไม่ถึงแอมป์นะครับผม ครึ่งแอมป์ก็ยังไม่ถึงดีนะครับ494มิลลิแอมป์นะครับผมก็ตีเลขกลมๆก็ 0.5 แอมป์ก็ครึ่งแอมป์นะครับผม ครึ่งแอมป์นะครับนี่มาดูกันนะครับผม ตัวนี้มี1แอมป์ตัวนี้มีครึ่งแอมป์ ตัวนี้ก็น่าจะพอๆกันนะครับตัวนี้ก็น่าจะ1แอมป์ครับเพราะว่าโวลต์มันใกล้เคียงกันครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำการ เปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนแบตใหม่เลยนะครับเอา5ก้อนนี้ออกไปเลยนะครับเอาก้อนใหม่มาแทนนะครับผม นี่นะครับ ก่อนอื่นก่อนเราจะเปลี่ยนแบตนะครับผม เราก็ต้องเอาแบตมาชาร์จให้เต็มก่อนนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ขนาด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขนาด10ก้อนนะครับผมชาร์จพร้อมกันได้ถึง10ก้อนนะครับ ก็มาชาร์จกันเลยครับตัวนี้ใช้5ก้อนใช่ไหมครับเราก็เอาแบตเตอรี่มา5ก้อนนะครับผม 1 2 3 4 5 5ก้อนนะครับก็ทำการ ชาร์จเลยนะครับผมก็ประกอบชาร์จเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ทำการชาร์จก่อนนะครับผมชาร์จให้เต็มครับถ้าเต็มปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับผม เดี๋ยวเต็มแล้วเรามาประกอบกันนะครับผม หลังจากประกอบเสร็จนะครับ เราก็จะใช้เครื่องนี้มาวัดทั้งหมดเลยนะครับว่ามีกี่แอมป์นะครับผมก็คือวัดหมดตั้งแต่ก้อนแรกถึงก้อนสุดท้ายพร้อมกันเลยนะครับผมวัดแบบอนุกรมนะครับผม จะรู้ว่าชุดเนี้ยมีกี่แอมป์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอเต็มนะครับผม ผ่านไปหลายชั่วโมงตอนนี้แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปลี่ยนนะครับ เราก็จะเลาะก้อนแบตออกนะครับนี่นะครับออกจากแผ่นนิกเกิลตรงนี้นะครับผมตอนเลาะก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ นิกเกิลอาจจะฉีกขาดได้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาซ่อมแซมทีหลังนะครับผม ก็จำลายก้อนแบตเตอรี่ให้ดีนะครับ ก็จะเริ่มจาก B บวกนะครับผม B บวกนี่นะครับเป็นบวกนะครับผม มันก็จะอนุกรมกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะ นิกเกิลออกกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เอาแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับ แกะออกมาจากตัวนี้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมา เชื่อมจุดกันนะครับผมโดยเครื่องเชื่อมตัวนี้ครับผมนี่นะครับ อุปกรณ์ครบเลยนะครับมีเท้าเหยียบตอน spark ด้วยนะครับผมนี่นะครับผม อันนี้แถมรางถ่านมาให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ เราก็มาเรียงเลยนะครับ เรียงและเรียงสลับกันเลยนะครับผมพอเราจะเชื่อม อนุกรมกันนะครับผม นี่นะครับ นี่ มาดูว่าเช็คความถูกต้องหน่อยนะครับผม B ลบ B บวก B บวกอยู่ทางนี้ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาประกบอย่างนี้ ตัวนี้เป็น B บวกนะครับเห็นไหมครับ B บวกก็ขั้วบวกนะครับผม แล้วเราก็จะมาเชื่อมตรงนี้ กับตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะกลับด้านไปเชื่อมอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับผมเรียบร้อยนี่นะครับ เราก็จะพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม ปึ๊บ อันนี้ B บวก นี่นะครับ B บวก ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็เราก็เอามาเชื่อมต่อกันนะครับเอามาอาร์คต่อนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาประกอบใส่กล่องเหมือนเดิมนะครับ มาทดสอบกันเลยนะครับผม โอเคขันน็อต โอ้โห เดี๋ยวมาเราทดสอบความจุกันนะครับผม ว่าที่เราประกอบไปเนี่ยกี่แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาลบตัวนี้เขียนใหม่นะครับผม เอาเครื่องทดสอบมาพร้อมเลยนะครับ นี่นะครับมาดูหน้าเครื่องกันนะครับตอนนี้ 21.2 นะครับผม .2 โวลต์นะครับ เราก็กดปุ่มทดสอบเลยครับผม ปึ๊บ แอมต้นทางมันเวลาเรากดปุ่มครั้งแรกนะครับมันจะแค่ 0.3 นะครับผม เราก็ปรับสัก 1 แอมป์นะครับให้มันทดสอบไวขึ้นนะครับผม ปรับสัก 1 แอมป์ เดี๋ยวมาดูความจุกันนะครับตอนที่เครื่องมันตัดนะครับผม ว่าแบตเตอรี่ชุดนี้กี่แอมป์นะครับผม นี่นะครับ ก็ปล่อยให้เครื่องมันทำงานไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่ากี่แอมป์ ตอนนี้เครื่องก็หยุดแล้วนะครับผมมาดูกันนะครับ เครื่องอยู่ที่ 2.7 โวลต์นะครับผม 0 แอมป์ แล้วก็ผลการทดสอบ 2,927 มิลลิแอมป์ก็ 2.9 แอมป์นะครับผม ตอนนี้เรามี แบตเตอรี่ 2.9 แอมป์นะครับตัวนี้ พร้อมใช้งานนี่นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการชาร์จคืนนะครับผม ตอนนี้ก็จะกลายเป็น 2.9 แอมป์นะครับผม เขียนติดตรงนี้ว่า 2 แอมป์แล้วก็ใส่มาแบตแค่ 1 แอมป์ให้เรามานะครับผมแล้วก็แบตไม่มีคุณภาพด้วยนะครับใช้ไปไม่เท่าไหร่ก็พังนะครับผม ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนแบตใหม่นะครับโอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมใครสนใจเครื่องทดสอบ แบตเตอรี่นะครับผม เครื่องย้ำ แบตนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ